อืม มีแต่ดอกงามๆนี่
งามอีหลีครับผม
เนียนครับนี่ มันไปหล่นถึงอันตั้นไหมครับ
นี่ครับ
อืม อืม อืมโอ้ยเดี๋ยวดอกน้อย อุ้ยพี่
โอ
อุ้้
ย
ย มันมันนะพี่น้องเอ้ย นี่อุ้ย
โอ้ยเบิ่งครับผม
นี่ครับ
ตัวนั้นงามแห้งครับผม
งามงามเด้อเนียนครับ
ท้องมันจะเหลื่อมเนาะ
เนียนครับผมนะสังเกตไม่ดีนะครับ
เหลื่อมเหลื่อมม่องๆเลยครับผม
เนียน
จางๆอีกแล้วครับผม โอ้ย
เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อกับสองบ่าวก็ครับในบรรยากาศมื้อเช้ายามเช้าเนี่ยดีดีครับพี่น้องฝนตกยามคืนครับยามเช้ากับแดดอ่อนๆโอ้ย สบายตาครับผม มาหาเก็บเห็ดเลาะเก็บเห็ดเก่าครับพี่น้องพี่กัดกับพี่กัดเดิมเฮาครับมันสังหอมครับผม ตำบลห้วยข่าอำเภอมุทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ
พ่อเนี่ย <laughs> ว่าได้บอก สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆเด้อครับผม
ครับผม บ่ระยะพี่น้องพอแล้วครับผม เห็ดเผิงช็อกโกแลต
ก็ได้บอกอยู่คำเดียว
โอ้ยครับ เห็ดเผิงช็อกโกแลตหรือว่าเห็ดเผิงเขากำบ้านเฮาครับ
ครับผม
อุ้ย ดอกงามๆเลยครับตรงนี้
จะดอกงามครับผม
เมน
คุณน่ะดอกใหญ่แห้งครับ
นี่ แบบสุดยอดครับ
ไอ้บ่าวท่านที่นี่อีกบ่
ใส่ ถ้าเห็นบ่เห็นพี่มาพี่บัน พี่ดอกเห็ดเฮา
นี่ครับ นี่แต่เห็ดแสบๆด้วยครับมันนี่บัด
อืม เมียนครับ
เขากำเป็นแบบใดเห็ดเผิงตัวนี้ก็เป็นแบบนั้นครับผม
เมียนครับพี่บ้า มีแต่ดอกงามๆนั่นอืมขาเพิ่นบ่ได้ นี่ ดอกแข็งดีนะครับนี่
มันก็โตค่ำเนาะ ที่เราทำอีกก่อน ดอกงามเลยครับ
ดอกพอดีค่ำเนาะ มีแบบบ้าง เห็ดชนิดนี้ เวลาแกงนี่ส่วนสีหวานส่วนสีหอมนะครับเนาะ
ครับ
ปีดอกนึง หมูนี่เห็นซ้ำนี่ครับ ผมเห็นอยู่สองดอกครับ
พี่ครับท่านพี่ก็มี
โอ้คนนี้
อู้ย
อืม
อืม ได้วะ ได้อยู่
อุ้ยบ่ได้จังไดดอกงามปานนี้
ข้างในมีอีกบ่
ต้องส่องเบิ่งดีๆก่อน พี่ดอกเห็ด พี่ก่อน นี่อยู่บ่ล่ะ โอ้ยน่าพี่ละ นี่ล่ะ มาพี่ล่ะ อืมขาดอกนี้ไหม
สี่ห้าดอกครับ
อืม ดอกงามแฮง
โอ
โอ้ยพี่ครับเห็นไหม
้ยจุ่มนี่ครับผม
โอ้ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ
พี่ครับ เบิ่ง
อืมมีแต่ดอกงามๆนี่
งามอีหลีครับผม
เนียนครับนี่ มันไปหล่วนถึงอันตั้นเลยครับ
นี่ครับ งามทั้งนั้นเลยครับผม
เนียน ดอกใหญ่ดอกหนาดีครับ
มีทางดีก็มีบ่ ซ่อมมึงอีกเด้อ
ส่วนแนมอย่างนี้จักหน่อยเนาะ
แนมยากแห้งครับผม
พี่ต้องพี่อีกสองดอกครับ
มันออกใหญ่ครับผม แต่ว่ามันออกหลายอยู่
ว่านกับพี่น้องกันได้หลายครับ นี่ดิ แต่ยังดอกงามอยู่ครับ
จังๆอีกแล้วครับผม โอ้ย
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ
กำลังงามๆเลยครับ
เนียนครับ ออกแข็งดีครับ
ได้ไหม
นะ
พอไหม
ยังเป็นมูอยู่เนาะ
นี่ครับ
พี่บันทั้งพี่
ผลทางผีนี่ครับผม อ่ะอย่างน้ำสองดาวมากครับผม
ดอกนี่ ทางนี้มีแต่ดอกงามๆเลย กำลังซ้ำเหรียญหาเหรียญสิบเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับแกงแซ่บครับ เพิ่นออกอ้อมต้นไม้นี่เลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยถ้าบุญก็มี
ไส
คุณเด้ใส่ใบไม้
ย่างเป็นวงสวิง
แล้วออกอ้อมต้นไม้เลย อุ้ยเห็ดผึ้งเขาน้อยก็ออก
เฮ้ย
นี่ดิ
ข้าวน้อยก็มี
นี่ผึ้งเขาน้อยครับ
อืม ออกทุกเห็ดละบาดครับผม
เนียน
นะไปเรื่อยๆครับผม
เครื่องตาแล้วครับ อืม อืมอู้ที่เดี๋ยวดอกน้อย ดอกน้อยเป็นยังไงนี่
ถ้าผมก็มีครับผม
นี่มีดอกนึง เห็นไหม มันมีดอกนึงได้บ่เนี่ย ได้ได้อยู่
ได้บ่ มีตื้อๆครับ
ดอกนึง นี่ดอกเดียวนี่บ่บ่
แม่น สี่ดอกครับ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆ
แม่นครับดอกใหญ่ๆเลยเนาะ หมู่เพิ่นอยู่ไสน้อนี่เนาะ
นำหาไปเรื่อยๆครับผม
แม่นครับผม อุ้ย
สุดยอดเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ได้เห็ดแซ่บครับผมหากินยาก
ออกออก กว่าสิออกได้แต่ละปีเนาะ
ครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผม
แม่นครับ เห็ดผึ้งช็อกโกแลตเห็ดผึ้งข้าวก่ำครับผม นี่โอ้ยขา ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยครับ โอ้ตัวนี้เป็นทอ
นี่ครับข้างใน
ข้างในนะ
ข้างในก็มีครับผม ก็มีดอกน้อยอยู่เนาะ
แม่น
เมื่อวานก็ ก็บ่ได้ปานนี้ดอกครับผม
เมื่อวานมันมีแต่ดอกใหญ่ๆนะ แม่มันจะออกอ้อมโพ่นบ่เนี่ยต้อง
อืม
ยางอ้อมมึงครับ อืมปองห้องอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
หมูนี่เต็มตาแท้ครับอ่ะ
มีครับ พอเป็นหมูเลยครับอยู่นี่
เห็นป่ะ เหลือแต่หัวเอานะเสียดายเพิ่น
เขาเป็นดอก
อืม
ให้หัว
อีกสองสามดอก อื
อ้ืม
คุณน่ะ
นะครับ
เต็มไม้เต็มมือ
นี่ดอกนึง
โอ้ หมุนครับแน่เนาะ
<laughs> นี่แน่เห็นมันเกิดอยู่ข้างใน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่
โอเค
นี่
อุ้ย
นี่ดอกนึง
งามอีหลีครับผม
นี่อุ้ย
โอ้ยเบิ่งครับผม
นี่ครับ
กูน่ะงามแห้งครับผม
งามๆเด้อเมนครับ
ท้องมันสิเหลื่อมเนาะ
เมนครับผมนะสังเกตไม่ดีนะครับ
เหลื่อมเหลื่อมม่องๆเลยครับผม
เมน
ข้างในมีอีกบ่บ่
ข้างในสิบ่มีเด้
ถูกฟังท่าแบบนี้ครับผม
ต้องไปทางพุ่นมา
นั่นครับผม ลุยกับสองบ่าวครับมัน
นะ ผ้าหมุนครับ
เห็ดออกไหมครับผม ใช่ล่ะ
นั่นนะพี่ดิ
ใช่
พี่ดิ นี่ก็มีแต่ดอกแข็งๆเด้อครับนี่นะ
งามแห้งครับผม ที่ว่าข้างอยู่ก็มี
เสียงรถพี่น้องก็กำลังมาครับ
อืม สองดอก
ใต้ขอน พี่ดอกนึง
นี่บ่ สี่ดอกครับ
งามๆครับ
หลายคักเนาะ
แม่น
อืม เห็นข้างนอกครับ
อู้ได้
อุ
อู้
้
ย
ย
มึงเนี่ย
เบิ่งครับผมอุ้ยมาคักมาแน่แท้
สิได้เบิดบ่ล่ะนี่
โอ้ย
นี่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับนี่
อืมตัวนั้นบ่ได้แท้
เดี๋ยว
เห็นบ่
ลองมึงก่อน โอ้นิ่มหมดแล้วครับสองดอกนี่ อืม
นี่
ได้เบิดครับ
ปุ่นน่ะงามแห้งครับผม
มันก็ได้ คุณบัตรนะ ข้าง
โอ้ยเป็นก่อเป็นก่ออยู่ครับ
แม่นครับ อุ้ยพี่
โอ้
อุ้ย
ย
เดี๋ยวนะ มันมันนะพี่น้องเอ้ย ได้เบิดเด้อครับนี่
ไหนบ่
ได้ครับยังดี ดีป่ะ
พี่เอาตัวนี้มา
ไหน
อืม
ตัวนี้บ่ได้ครับ
ตัวนั้นน่ะน้องไป
นี่กันนิ่มเบา
มาครับมาเบิ่งทางพี่กันครับ อืมได้บ่ตัวนี้อ๋อ นิ่มนะครับ
นี่ คุณ
นี่หยังแค่สิหลายแท้
พี่ หมูว่าก็บ่ได้มาปองนี่ครับ
แม่นครับ
โอ้ยได้บ่น้อนี่
เลือกเอาเด้อเปล่า โอ้จนนิ่มหมดแล้วครับเห็นบ่ครับออกข้าวเดียวก็นิ่มแล้วครับ
อืม บ่ได้นะครับ แม่นฝนก็แห้งตกมาใส่เนาะ เนี่ย
คุณน่ะ
โอ้ย
โอ้ ย บ่ได้หรอกว่า
ของมันขึ้นหน้าบ่นะครับ
อืม
บ่ได้ครับ พี่พี่
เสียดายหมู่นี่เนาะ
นี่
คุณน่ะ
บ่ได้
ได้บ่
นิ่มเบิดเลยครับนี่
อืม หมู่นี่เน่าถิ่มเบิดครับผม
แม่นครับเสียดายครับ
เอาหมู่มาครับผมสองบ่าวกับสิพากันออกจากป่าแล้วครับผม เฮ็ดกะมื้อนี้กะเน่าหลายเติบอยู่เนาะ
แม่นครับฝนตกใส่เมื่อคืนน้ำครับ
ครับ ฝนตกใส่เมื่อคืนครับผม ครับรอลุ้นเบิ่งครับว่าสองบ่าวสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่า หมานหมานคัก
ถือว่ามันเติบครับเต็มตาครับผม
แม่นครับ มีแต่ดอกงามครับผม
มันจะดอกงามๆแข็งๆนะครับ
แม่นครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำหรือว่าเห็ดผึ้งช็อกโกแลตเนาะครับแถวนี้
แม่นครับ
เพิ่นสิหอมแอบคือจั่งข้าวก่ำเนาะ
แม่นครับหอมหวานครับผม
ครับแล้วก็สีสันคือกันครับผม
แม่นครับ
ครับก็เลยมีนามว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ
แม่นครับผม
หรือว่าเห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผม แซ่บหวานครับผมเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับในช่วงมื้อนี้ครับผม
แม่นครับผมสำหรับคลิปนี้สองบางก็มีอย่างไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและก็ทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องขันบ่มีพี่น้องขึ้นสู่มีสองบาทนั่นเองครับผม
ครับผม
ในเก็บเพลงงามๆสิครับแซ่บๆกันย้อนพี่น้องครับผม
ครับ
คอย support สองบาทมาโดยตลอดครับ ในคลิปนี้สองบาทจะขอตัวลาไปก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่แล้วมาลุ้นกันว่าสองบาทจะพาไปใส่ครับผม
ครับผม
หากเดินหน้าข้างหน้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้สองบาทขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับ
ไปกลับบ้านครับผม